สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ฟุตบอลวาไรตี้นะจ้าวันนี้เรามาพูดถึงวันนั้นวันก่อนเราพูดถึงว่าเอ้ย ผัวที่เป็นนักบอลเนี่ยนะโอ้เขานอกใจขนาดไหนอะไรอย่างงี้วันนี้เรามาดูว่าไม่ใช่เมียนักบอลนอกใจนะเมียนักฟุตบอลสาวสวยสุดฮอตต้องปี 2021 นะจ๊ะเอามาดูกันเลยทีละคนเลยอันดับที่ 10 Rita Johal นะจ๊ะเขาเป็นอดีต Rita Johal เป็นภาษาบ้านท่านแล้วเป็นอดีตภรรยาของริชาร์ดมาเรียสนะจ๊ะริชาร์ดมาเรสเป็นปีกของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้เกิดที่ 21 กุมภาพันธ์ 2534 ที่ฝรั่งเศสนะแล้วเขาก็พบรักกับ Rita Johal นะจ๊ะทั้งคู่เข้าพิธีแต่งงานตอนปี 2558 โอ้เพิ่งแต่งกันเองนะที่ปีจะ5 ปีอะ เลิกกันแล้วเหรอ ทำไมเลิกกันเลยวะเลิกเมื่อไหร่วะสำหรับ Rita Johal นะจ๊ะเธอเป็น pop star ในแดนอังกฤษเกิดที่ 21 สิงหาคม 2535 โอ้โหอ่านข่าวแล้วใจคอไม่ดีลุงแก่พาทุกคนนะที่อ่านนะตอนนี้ ปัจจุบันมีชื่อเสียงในฐานะนางแบบเธอมีผู้ติดตามมากมายในอินสตาแกรมแต่ก็เสียดายได้ข่าวว่าทั้งคู่เลิกลากันไปแล้วเมื่อปลายปี 2021 นะจ๊ะโอเคก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวหาใหม่ได้ทั้งคู่เลย ดูดีทั้งคู่นะหาใหม่ได้ อันดับที่ 9 นะจ๊ะ Pilar Rubio นะจ๊ะก็ภรรยาของ เซเคโอมาลอสนะจ๊ะเฮ้ยรามอสมีใครไม่รู้จักกันบ้าง มาลอสรามอสโอ้โหลุงนี้กลับคำให้ก่อนเลยโอเค เซคิโอรามอสเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีชื่อเสียงที่สุดในวงการฟุตบอลทั่วโลกเกิดที่ 30 มีนา 2529 นะจ๊ะโอเคปัจจุบันนักเตะยอดเยี่ยมเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟของสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะจ๊ะส่วนภรรยาของเขา Pilar Rubio เป็นนักข่าวและผู้จัดรายการชาวสเปนนั่นไง มึงใกล้ชิดไงมึงใกล้ชิดไง นั่นไงทำไมกูต้องโมโหด้วย <laughs> ทั้งคู่พบกันในช่วงฤดูร้อนปลายปี 2012 หลังจากแข่งขันในแชมป์ยุโรป กระทิงดุก็คว้าแชมป์มาได้สำเร็จแล้วรามอสได้จูบนักข่าวสาวคนนี้ผ่านการสัมภาษณ์ครั้งนั้นแสดงว่ามึงรู้จักกันมาก่อนแหละมึงจะไปแบบปุ๊บจูบปุ๊บเป็นแฟนเลยคงไม่ใช่อย่างนั้นนะ อ่ะมาอันดับที่8 Leah Monroe นะจ๊ะภรรยาของแทมมี่อัลบราฮัมนะจ๊ะแฟนสาวของศูนย์หน้าสิงโตคำราม รายนี้มีดีกรีเป็นนางแบบชื่อดังในอังกฤษเธอได้สร้างคอนเทนต์ผ่านช่อง YouTube ของตัวเองและมีผู้ติดตามใน Instagram อย่างมากมายปัจจุบันอายุเธอแค่22บวกอีก2ปีก็2 ปีเป็น24เท่านั้นเองตอนนี้เธอยังสาวสวยแม่ พูดแล้วก็อิจฉานะบอกตรงเลยอิจฉาทุกคน อันดับที่7จ้า Leonita กาเลสนะจ้าภรรยาของ กรานิก ซาก้านะภรรยามิดฟิลด์สโมสรปืนใหญ่รายนี้เรียกว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้โด่งดังอะไรแต่มีแววมีคมเข้มรอยยิ้มสวยงามโอ้สวยจริงตอนที่ลุงอ่านข่าวเนี่ยนะลุงดูโอ้โหสวยจริงว่ะทั้งคู่คบกันที่ประเทศเยอรมนีตั้งแต่ที่ชาก้ายังเล่นให้กับกัดบัตนะจ๊ะได้เข้าพิธีแต่งงานปี 2017 2 ปีต่อมาได้กำเนิดลูกสาว น่ารักมากดีใจนานๆจะเจออย่างนี้ทีนึงดีใจ อันดับที่ 6 จ้าจอร์จิน่า โรสกิเชสนะจ๊ะภรรยาของคริสเตียโนโรนัลโดอ้าวแล้วคริสเตียโนเราเพิ่งพูดถึงข่าวไปนักเตะยอดเยี่ยมที่สุดนะระดับช่วงนี้ คนเจ้าชู้เมียสวย บ้านรวยโอ้โหครบจริงๆเลยกูอ่านข่าวไหนกูมึงต้องมีใช่ไหมคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลและเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดอันดับ2ในปี 2020 ชื่อของ <coughs> โรนัลโดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ต้องจับต้องทุกอย่างเป็นราคาเสมอดังนั้นเมียคนสวยของเขาอย่างจอร์จิน่าโรสกิเย ย่อมถูกให้จัดอยู่ในประเภทบุคคลพิเศษเหมือนกันสวยมากนางสวยมากจริงๆเว้ยที่ดูเลยเนี่ยโรนัลโดและจะพยายามทำหน้าปกให้เป็นรูปผู้หญิงให้ครบนะทุกคนนะ โรนัลโดและจอร์จิน่า ทั้งคู่พบรักกันในงานอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกขณะที่เธอเป็นนางแบบพวกเขาออกเดทกันปี 2016 และหลังจากออกเดทไม่นานเธอก็ตั้งครรภ์ออกเดทยังไงก่อนตั้งครรภ์ ให้กำเนิดลูกคนที่4ของโรนัลโดคนที่4 คนที่4โดยเด็ก3คนก่อนหน้านั้นโดยเฉพาะคริสเตียโนจูเนียร์แม่ของเขาต้องถูกจัดเก็บเป็นความลับเนื่องจากพี่โดได้ไปมีอะไรกับสาวที่ไหนก็ไม่รู้จิ้มทีเดียวป่องเลยแล้วต้องรับผิดชอบแต่ด้วยเม็ดเงินของโรนัลโดอย่าไปสนใจเลยเขาจะมีลูกอีก100 คนก็ไม่ใช่ปัญหาของหรอกบอกตรงแต่ประเด็นคือ มึงไปเดทยังไงวะท้องป่องเลยแล้วมึงไปจิ้มยังไง สุดตีนจริงนะโรนัลโดมึงคือคนยังไงวะกูอยากรู้จริงๆเลยอยากรู้จักอะแล้วอยากรู้จักแล้วจริงคุณต้องเป็นแบบคอเลี่ยมทองหรือเปล่า คริสเตียโนโรนัลโดอันดับที่5เดี๋ยววันหลังเรามาเจาะนิสัยคริสเตียโนโรนัลโดโดยเฉพาะกันดีกว่าอยากรู้จักซะแล้วคนนี้ อันดับที่5จ้าแอสซูเนียกาเซียนะจ๊ะภรรยาของดิบาเดเอคาเดเคอาร์บีเอ้ยเดเคอาเขาล่ออยู่แล้วนะโอ้ทั้งคู่คบกันตั้งแต่ปี 2010 ที่เป็นมือกาวทีมชาติสเปนรายนี้จะต้องต้อนรับลูกสาวคนแรกของเขาเมื่อประมาณปี 2021 นะจ๊ะดีใจด้วยนะเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักร้องในสเปนนะครับของผู้หญิงคนนี้น่ารักนางก็เป็นผู้หญิงน่ารักคนหนึ่งเลยอีกทั้งเธอยังเป็นนักแสดงผู้จัดรายการโทรทัศน์ตั้งแต่ปี 2005 ด้วยเป็นจุดเริ่มต้นของการมีชื่อเสียงของเธอเธอได้ออกอัลบั้ม แรกด้วยนะจ๊ะยังรู้จักในซิงเกิลที่รู้จักว่าอะไรวะ Disparta ภาษาสเปนอ่านไม่ออกขออภัย ด้วยความสามารถพิเศษที่หลากหลายเธอคนนี้ทำให้ DKR หลงรักเธอตั้งแต่สมัยเป็นดาวรุ่งเลยทีเดียวโอเคไม่ผิดนี่คนนี้แฟนสวยนี่อันดับที่4อามินกัสนะจ๊ะภรรยาของ เมซุตโอซิลนะจ๊ะซึ่งถึงคิวต้องพูดถึงความสวยของเมียของโอซิลกองการจอมแท็บติกของเนเฟบาซ่าส่วนอามินกัสเป็นสาวสวยรวมไปถึงนักแบบชื่อดังระดับประเทศสวีเดนด้วยโอ้ยคนนี้สวยจริงอันนี้สวยเลยทั้งคู่ออกเดทปี 2017 แล้วก็2ปีต่อมาได้เข้าแต่งงานโดยมีประธานาธิบดีของประเทศตุรกีเป็นพยานอีกด้วย แล้วก็ปี 2020 ทุกคนได้ลูกสาวทั้งคู่ก็ได้ลูกสาวคนแรกชื่ออีดา อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าฉันชอบเลยนี่ฉันวันหน้าฉันจะทำคอนเทนต์เจาะลึกคริสเตียโนโรนัลโดและอีกคนหนึ่งที่ไม่เจาะไม่ได้คนนี้อ่านข่าวทีไรโผล่ตลอดเลย อันดับที่ 3 จ้า แฟนสาวคนสวยชื่อว่านาตาเลียบาลูซิลนะจ๊ะอดีตแฟนของเนม่าอีกคนหนึ่งเนม่าฉันก็ต้องไปเจาะคริสเตียโนโรนัลโดกับเนม่ามึงโดนเจาะแน่นอน ซุปตาของทีมดังแห่งปารีสอย่างเนม่าเขามีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวนอกสนามมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสาวๆนาตาเลียก็เป็นหนึ่งในแฟนสาวที่เขาลือกันโอ้แต่เขาเลิกกันนะเธอเป็นนางแบบจ้าเป็นนักร้องในสายคิวบาโครเอเชียสวยจริง และได้ขึ้นร้องเพลงในวันเกิดของเนย์มาร์เมื่อปี 2020 ต่อมาทั้งคู่ได้เปิดตัวคบหาเป็นครั้งแรกมึงขึ้นไปร้องเพลงในงานเขาแล้วมึงก็เป็นแฟนกันเลยสุดยอดจริงๆเลย โดยนาตาเลียได้โพสต์รูปของเนย์มาร์ลงในโซเชียลมีเดียของตนพร้อมกับข้อความสุดโรแมนติกซึ้งแต่น่าเสียดายที่ทั้งคู่มีความสัมพันธ์แค่ช่วงระยะสั้นเนื่องจากความเจ้าชู้ของเนย์มาร์จึงได้เลิกลากันไปไม่แปลก บอกคำเดียวว่าไม่แปลก อันดับที่2ซากิล่านะจ๊ะภรรยาของเคลาสปิเก้ ทั้งคู่ ในรายการจัดอันดับของเรา เป็นหนึ่งในคู่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลระหว่างเคลาสปิเก้และเซกิล่านักร้องชื่อดังระดับโลกสายโคลัมเบียเป็นเวลาเกือบ10 ปีแล้วที่ทั้งคู่น่ารักกันมากทั้งสองคบกันนานนะ ทั้งสองพบกันครั้งแรกตอนที่ซากิล่ากำลังถ่ายทำมิวสิกเพลงประจำฟุตบอลโลกตอนปี 2010 นะจ๊ะว่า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 ค่ะว่าค่ะ รู้จักที่เป็นที่รู้จักในชื่อกัน This Time of Africa โด่งดังมากในช่วงนั้นและเป็นถือเป็นฟุตบอลโลกที่สนุกที่สุดโดยมีสเปนได้เป็นแชมป์ในตอนนั้นนะจ๊ะปี 2010 ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้รับการยืนยันเมื่อกองหลังทีม ดีกรีแชมป์โลกชื่อดังได้เข้าร่วมงานของกับแฟนสาวของเขาบนเวทีที่สเปนเมื่อปี 2011 ทั้งคู่ไม่ได้มีวิธีแต่งงานจำเป็นอย่างไรแต่การมีลูกสาวด้วยกัน2คนแล้วถือเป็นเครื่องยืนยันความรักของเขาได้แต่ช่วงหลังมีข่าวรู้ว่าทั้งคู่เริ่มมีปัญหาในการใช้ชีวิตคู่เป็นระยะระยะซึ่งเป็นเรื่องปกตินะอันนี้นะมา เรามาดูกันอีกคนหนึ่งคนนี้อันดับ1จ้าโซเฟียเวเบอร์นะจ้าแฟนสาวของไคฮาวเวิร์ดนะจ๊ะ สำหรับแฟนนักฟุตบอลที่ร้อนแรงที่สุดนั่นก็คือโซเฟียเวเบอร์แฟนสาวคนนี้ของฮาวเวิร์ด เป็นสาวสวยที่คบกันมานานตั้งแต่สมัยเรียนเธอเป็นเพียงสาวธรรมดาเป็นชาวโคลอมเบียที่มาอาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีจนได้รู้จักกับไคฮาวเวิร์ดปีกดาวรุ่งฟอร์มแรงของเชลซีนะจ๊ะ สวยเธอจึงได้โด่งดังในช่วงโซเชียล <laughs> แต่ในความรักของทั้งคู่จะเป็นแบบวัยรุ่นที่แฟนสาวต้องคอยตามเชียร์ให้กำลังใจเวลาผู้ชายคนรัก มีเตะบอลอารมณ์นี้พ่อบ้านหลายคนรู้จักดีโดยโซฟีคอยสนับสนุนเส้นทางค้าสิงโตรายนี้มาตลอดทั้งคู่เป็นหนึ่งในคู่รักที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกเลยจ้าแม่ จบกันลงไปซะแล้วบอกเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะย้อนกลับไปนะอันนี้พูดก่อนนะ ในส่วนของเนม่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันว่าเนม่าเป็นคนยังไงในสักคลิปหนึ่งแล้วก็ถ้าว่าแบบเวลามันเหลือหรือแบบในคลิปเดียวกันหรือ2คลิปนะจ๊ะเราก็จะเจาะอีกคนหนึ่งคนนี้ โหยอดมนุษย์ฉันเชื่อว่าเขาเป็นยอดมนุษย์จริงคริสเตียโนโรนัลโดต้องเจาะเนม่ากับคริสเตียโนโรนัลโดสองคนนี้ไม่เจาะคงจะเป็นไปไม่ได้เด็ดขาดนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันนะในวันหน้าวันนี้ ยังเจาะไม่ได้แต่เดี๋ยวต้องเจาะได้ฉันเข้าไปดูข้อมูลก่อนว่ามีอะไรนิสัยยังไงเริ่มต้นอยู่ยังไงใช้ชีวิตยังไงเรียนยังไงมีเมียมาแล้วกี่คนมีลูกกี่คนตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้านเนี่ยผ่อนหรือเปล่า <laughs> ดูอย่างนี้เลยดีไหมแต่ฉันเชื่อว่ามันไม่ผ่อนแล้วล่ะบ้านนะดูทรงแล้วไม่ใช่บ้านนี่ต้องบอกว่านะ ต้องบอกว่าคฤหาสน์ มัน <laughs> ไม่ใช่บ้านมันคือคฤหาสน์เนาะโอเคทุกคนเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะจ๊ะวันนี้รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยเป็นการอ่านที่ สดชื่นหลังจากที่ไปอ่านเรื่องเศร้าๆมาดราม่ามา ก็มีเรื่องดราม่าอีกเดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนี่ยไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะจ๊ะ